มีเพื่อนดีคนเดียวพอแล้วหรือถ้าไม่มีเลยก็ไม่เป็นไรเราพึ่งตนพึ่งทําได้และเพื่อนที่ดีที่สุดคือมัคมีองค์แปดพระเจ้าบอกธรรมะดีที่สุดเป็นกัลยะาณมิตรที่แท้จริงนะอย่างนี้เราลองใช้หลักการของพระศาสดาในการตัดสินในการแก้ปัญหาชีวิตทุกอย่างน่าจะดีกว่านะเอาธรรมะเป็นเพื่อนนะดังนั้นใครคิดไม่ดีคนนั้นก็คือได้รับทุกขติ นะแต่คนที่กําลังคิดไม่ดีอาจจะรู้สึกเนี่ยชนะฉันมีกําลังเหนือกว่าฉันจัดการเธอได้ฉันแกล้งเธอได้ฉันฉันเอาชนะเธอได้นะทาให้เธอเสียหายทําให้เธอเสียชื่อทําให้เธอเสียใจทําให้เธอหมดประโยชน์ที่ควรได้ <c oughs> ก็ปล่อยเขาไปเพราะเขายิง <c oughs> เขายิงคิดอย่างนั้นเมื่อไหร่เนี่ยอบายทุกติวินิบารณรกก็ย่อมเกิดแกเขานะแต่ถ้าเรานิ่งเราไม่ไปบริโภคร่วมเนี่ยสุกติเกิดแกเราทุกติไม่เกิดแกเรา